สนับสนุนโดย เคลียร์กว่าเข้มกว่าต้องฟิล์มไฮคูลเซรามิกแบล็ค พิมรี่ไฟเบอร์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดผงชงดื่มรสผลไม้ อร่อย พิมรี่ไฟเบอร์
ไพรเวทพรึบรับเปิดเทอมนักเรียนจัดเต็มขอมีเสรีภาพทางร่างกายเจอโรงเรียนสวนกลับทั้งไล่กลับบ้านเรียกผู้ปกครองและหักคะแนนความประพฤติ ชาวบ้านหนีตายพ่อค้าส้มตำรถเร่ราดน้ำมันเบนซินจุดไฟเผากลางตลาดประมงอ่างศิลานักท่องเที่ยวเจ็บ2มือเพลิงอาการสาหัส หนุ่มหึงโหดดักยิงกิ๊กของเมียเก่าแต่จำรถผิดคันเลยยิงผิดตัวชาวบ้านซวยโดนไป3นัดกระสุนเจาะคอหวิดดับ ชาวบ้านผวาคนตัดไม้ถูกมือปืนดักซุ่มยิงกระสุนเจาะอกดับคาที่ตำรวจเร่งสอบปมตัดไม้หรือขัดแย้งส่วนตัว สุดสยองหนุ่ม16หายจากบ้านวันอาทิตย์เจออีกทีกลายเป็นศพหมกพงหญ้าข้างทางถูกฟันทั่วร่างมือขาดไส้ทะลักตำรวจสงสัยเพื่อนที่มารับออกจากบ้านอาจโยงการตายส่งสายสืบเร่งล่าตัวด่วน
สวัสดีครับผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ทุบโต๊ะข่าวช่วงที่ 1 นะคะ วันอังคารที่ 1 ธันวาคม 2563 พบกับคุณพุทธอภิวรรณดิฉันจิตดีศรีดี และคุณนพจรสใจเกษมค่ะ
วันนี้1 ธันวาถ้าไปดูเรื่องเด็กนักเรียนหลายท่านคงทราบแล้วนะฮะเรา
ว่าไม่ได้ให้แต่งชุดอย่างนี้มาเนี่ย ถ้าเกิดว่าแต่งชุดอย่างนี้มาทั้งหมดเนี่ยแล้วดูสภาพสิ มันไม่ได้
โอเคค่ะงั้นก็กลับ
แล้วทำไมเรียนไม่ได้
ฮะเรื่องนี้ก็เลยมีคนพูดกันวิพากษ์วิจารณ์เยอะเนี่ยนะฮะว่าอาจารย์ไม่ยอมให้น้องๆเข้าเรียนเพราะมันจะมีเรื่องถกเถียงกันเยอะ
888 หรือ Line @LP88
สนับสนุนโดยลูกชิ้นเนื้อโกเด้งและลูกชิ้นหมูโฮเด้ง สบู่เบนเน็ต C&E ผิวดูดีมีออร่า ยอดขายอันดับ1 5 ปีซ้อน Hilux Revo พลังแกร่งเหนือนิยาม
คุณผู้ชมครับกลับมาดูอุบัติเหตุเรื่องวันนี้เนี่ยนะเกี่ยวกับนักเรียนเลยตอนประมาณสัก 7:30 นเนี่ยนะครับในพื้นที่กทมสน.คลองตันนะครับได้รับแจ้งรถบัสนักเรียนชนกับคานกั้นเป็นสะพานข้ามแยกพัฒนาการคุณผู้ชมดูในจุดเกิดเหตุก่อนก็แล้วกันเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นเนี่ยนะฮะเป็นรถบัสข้างหน้าเนี่ยพังยับเลยนี่
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
มันเหมือนกับเสยกับสะพานแล้วพอรถบัสมันสูงกว่าสะพานเนี่ยคุณผู้ชมนึกออกใช่ไหมฮะสะพานมันก็เลยปาดชั้นบนออกมาเนี่ยนะฮะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นสภาพล่าสุดเนี่ยนะฮะรถบัสคันนี้ถ้าคุณผู้ชมดูสักนิดหนึ่งมีเด็กนักเรียนเจ็บนะฮะทั้งหมด9คนด้วยกันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มีบาดแผลตามร่างกายเนื่องจากว่าโดนหลังคาที่มันเปิดอย่างเงี้ยแหละที่คุณผู้ชมเห็นภาพส่วนสภาพตัวรถเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะโซนด้านหน้าเละอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะหลังคาเปิดกระจกแตกกระจายแล้วก็ที่สำคัญตัวรถเนี่ยนะฮะพัง
สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรวีแคร์2สูตรปกป้องอย่างเป็นธรรมชาติ This is what I am New A T นี่สิที่เป็นเรา เครื่องดื่มน้ำผลไม้ตราติ่งฟง สดชื่น หอม อร่อย
กลับมาครับคุณผู้ชมฮะไปดูที่นครนายกก่อนเลยนะฮะมีภาพค่อนข้างที่จะหวาดเสียวสักนิดหนึ่งนี่นะฮะเมื่อมีคนรับจ้างตัดกิ่งไม้แล้วเกิดอะไรขึ้นคุณนพจรส
ครับ
ค่ะ
คือตัดกิ่งไม้อยู่ดีๆนะครับแล้วปรากฏว่ากิ่งไม้มันไปพาดเกี่ยวกับทางสายไฟนะฮะแล้วคนที่ตัดเนี่ยถูกไฟช็อตร่างห้อยอยู่กับสายไฟแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมครับซึ่งเหตุการณ์นี้นะฮะคุณผู้ชมฮะเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดนครนายกนะครับริมถนนสายนางรองเขื่อนขุนด่านปราการชน
โอ้โห
ตำบลสาลิกาแล้วคนที่ถูกไฟดูดนะฮะชื่อนายมนัส สมัตนะฮะคุณผู้ชมครับอายุ 29 ปีนะฮะรับจ้างตัดกิ่งไม้นะครับเสียชีวิตคาสายไฟอยู่แบบนี้นะฮะคือแกเป็นคนงานครับรับจ้างตัดกิ่งไม้นะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยพอไปตามครอบครัวมาดูฮะคือร้องไห้ทรุดลงไปกองกับพื้นเลยฮะ
เอออยู่หน้าภูเขางามเลยลูก เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมาแป๊บนึง
บอกว่าคุณผู้ชมฮะคือตอนที่ไปเจอเนี่ยร่างยังแขวนอยู่ด้านบนเลยเนี่ยนะฮะเป็นที่หดหู่
Jadi pantang gadang katanya. Ye.
Viral, viral.